สวัสดีครับ <coughs> จากเพจ Volunteer of the Sea ครับเช้านี้ ก็ โอเคครับเรามันมีจุดหนึ่งที่มีแมวแล้วก็มีทั้งแมวทั้งหมาทั้งนกนะครับ เช้านี้ก็นำอาหารมาให้ครับเป็นนี่ครับ มีโอซองตัวนี้ดีมากครับ ก็นำมาให้เขากินกันนะครับ ให้แมวกินนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารสดนะครับ ก็ ตัวนี้จะเหมาะกว่าดีกว่าอาหารเม็ดนะครับ ก็ วันนี้ภารตอนเช้าก็ได้ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คือเอามาให้แมวเดี๋ยว คาดว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อเป็นแพ็คมาจะถูกกว่านะครับ ก็ เราก็ เขาก็เหมือนเรานะครับนะเราก็ช่วยเหลือเขาต่อไปนะครับเขาก็มีชีวิตเหมือนเรานะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ญาติธรรมด้วยนะครับ ที่ร่วมบุญวันนี้ครับ เดี๋ยวก็จะนำมาให้อีกเพราะซุ้มตรงนี้มีแมวเยอะอยู่ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Volunteer of the Sea ด้วยนะครับ โอเคครับเราก็จะทำต่อไปครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีนกด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะซื้อมาให้คราวหน้าผมจะมาเก็บขยะด้วย โอเค ฝากช่อง Volunteer of the Sea ด้วยนะครับ